ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ Channel cloudy29 ด้วย เย้ อยู่กับพี่ฟ้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่ฟ้าไม่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยเรายังเจอเพชรแล้วก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่ เพราะว่าพี่ฟ้าเนี่ยได้ skip การ เดินทางขึ้นมาของพี่ฟ้าไม่ได้อัดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรพิเศษนะคะ ก็แค่กลับมาแล้วก็มาเริ่มกันบนบ้านที่แสนจะมีความสุขของเราเลยนะคะ เย้ เรามาเริ่มกันเลยพี่ฟ้าว่าน้องวัวกับน้องแกะแล้วก็น้องไก่คงคิดถึงพี่ฟ้ามากๆเลยนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ฟ้าแอบเหลือบเห็นน้องแกะ ขึ้นหนีขึ้นไปข้างบนน่ะ เราต้องไปตามเขากลับบ้านนะคะ เขาเป็นลูกรักของเรา ตัวนี้นี่ดื้อแน่ๆเลย ทำไมอยู่ดีออกไปข้างนอกได้ก็ไม่รู้ อ๋อ ก่อนอื่นเราเก็บของก่อนดีกว่านะคะ ขึ้นมาแล้วก็ลืมเก็บของนะเนี่ย นี่ อะไรที่ ยังไม่จำเป็นเนี่ย เก็บไปก่อนนะคะ มีเหล็กด้วย มีทองด้วย เรดสโตน พี่ฟ้าก็แอบไปขุดถ่านมาเหมือนเดิมนะคะ ไม้ก็รวมกันไว้เลย ชูก้านี่ไม่ต้องเอาไปนะคะ โอเค ไปตามน้องแกะกันเถอะโอ้ แต่ตอนนี้เราหิวมากแล้ว กินสตูเห็ดกันเถอะค่ะ อ้าว <laughs> ว่าจะหันมาดูตอนทานหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไร อ๋อ นึกได้แล้ว จะบอกว่าตอนนี้วัตถุดิบการทำเค้ก เรามีพร้อมแล้วนี่นะ เพราะว่าเรามีอะไรอ่ะ นี่ ไอรอนนะคะ หรือว่า แร่เหล็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาไปเผากันดีกว่าค่ะ เราจะได้ทำเอามาทำ bucket เนาะ 4 อันพอไหม 6 bucket อันหนึ่งใช้ 3 3 1 3 3 2 6 พอพอดีเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็ ไปตามหาแกะของเรารอนะคะ เอาข้าวมาด้วย นี่ อ้าว ยังไม่ทันไรมืดแล้วนะคะ นี่เกมโกงเวลาพี่ฟ้าเหมือนที่พี่ฟ้าเคยโกงหรือเปล่าเนี่ย เจอซอมบี้ที่ไหนเราหลับตรงนั้นเลย หรือว่าเราจะโดนกำตามสนอง <laughs> ไหนน้องแกะ โอ๊ะ น้องแกะไม่ได้ขึ้นมาทางนี้เหรอจ๊ะ หรือว่าซอมบี้จะเอาเธอไปรับประทานแล้ว อ๋อนี่ไง มานี่ กลับบ้านเราเถอะค่ะลูก มานี่ ตามหมามีมานะ <laughs> เป็นหมามีนะคะ ตามหมามีมา โอเค ป้านอนสอนง่ายนะคะ มาสิจ๊ะ ทำไมหรอ พี่ๆเขาแกล้งหนูหรอ ทำไมหนูถึงไม่ยอมกลับบ้าน หืม ทำไมหนูโอเค เรียบร้อย เราอยากให้น้องวัวเขารักกัน เรา น้องแกะก็ได้ ไหน รักกัน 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 นี่ ให้เขาทานนะคะ มันจะมีลูกออกมาไหมอะ ทำไมเขาไม่ผสมพันธุ์กันน่ะ พี่ฟ้าแอบเสียใจ ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร ทักทายน้องไก่หน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชิคเก้น สบายดีกันหรือเปล่า อยู่กันกี่ตัวเนี่ย 4 ตัวนะ แม่กลับมาแล้วนะลูก เราจะได้กลับมาอยู่บ้านอันแสนอบอุ่นของเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้ เหล็กคงเสร็จแล้วแหละ ว่ามา โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวไปคราฟกันเลย จะได้รีบทำเค้ก ทำเค้กเป็นอันนี้ดีไหมอ๋อ เขาเรียกว่าอะไร ต้อนรับพี่ฟ้ากลับบ้านนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นเค้กอารมณ์ประมาณแบบ Homecoming Cake นะคะ ต้อนรับการกลับบ้านของพี่ฟ้า จากการไปผจญภัยเสี่ยงตายอยู่ข้างล่างนะคะ แถมยังเป็นการฉลองด้วยที่เราเจอแร่ดีๆมากมายเลยนะคะ ทั้งเพชรแล้วก็ทั้งเรดสโตน ถึงพี่ฟ้าจะไม่ทราบก็เถอะว่าพี่ฟ้าจะมาทำอะไรดีนะคะ ตอนนี้ โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้แอบเหลือบเห็นว่าแปลงผักของเราเนี่ยมันว่างมากๆเลยนะคะ ปลูกดีกว่าเมล็ดบีทรูท เปลี่ยนประเภทผักบ้างนะคะ จะได้ไม่ต้องซ้ำซากจำเจเนาะ เอ้า โอเค ไปกันเยอะ อ๋อ พี่ฟ้าลืมทำตามที่น้องๆแนะนำเลยอะ จนมันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ที่น้องๆบอกว่า ให้พี่ฟ้าเนี่ยเอาน้ำมาใส่ให้มันเสมอกันนะ ใช่ไหม เดี๋ยวตอนเช้าเราไปทำกันนะคะ ตอนนี้ปลูกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปทำเค้กกันดีกว่า ไหนสิ เตรียมอุปกรณ์นะคะ นม3ข้าว3ใช่เปล่า น้ำตาล2แล้วก็ไข่1โอเค ตอนนี้เรา ทำน้ำตาลก่อนนะคะ มี2อันพอดีเลย นี่ ไข่ตรงกลาง นม จื้ย ตายแล้วค่ะ ลืมนมอีกถังหนึ่ง <laughs> อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ โอเค เอาใหม่นะคะ นม3น้ำตาล2ไข่1ข้าวอีก3ชึบ เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ เอ้า ไปกดทิ้ง เย้ เห็นไหมว่าพี่ฟ้ามีเค้กแล้ว นี่ ดีใจมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเค้กสำหรับต้อนรับพี่ฟ้ากลับบ้าน ปาร์ตี้คนเดียวนะคะ ตามภาษาสาวโสด โอ๊ะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเค้กมันใหญ่จังอะ มัน ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะน้องๆ เฮ้ย มันใหญ่มากเลยอะ ทำไมเป็นแบบนี้อะ เดี๋ยวลองเอาไปวางที่อื่นจิ อะ เดี๋ยว มันไม่ drop เค้กมันไม่ drop อะ สรุปว่า พี่ฟ้าทำเค้กหาย ทั้งหมดที่ทำมาคือว่าวเหรอคะเนี่ย พี่ฟ้าว่าวเลย เค้กหาย ตายแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย ทองก็ เสียขุดไปตั้งหลายอันนะคะ เพชรก็เสียไปบล็อกหนึ่ง เค้กพี่ฟ้าก็ทำหายอีก โอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย ชีวิตนี้ทำไมเรา ซวยขนาดนี้คะ เรามาทำใหม่กันดีแม่ ทำใหม่ก็ได้ พี่ฟ้าไม่ง้อหรอก เอ้า กดผิด เสียดายเนาะ เสียดายมากเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ต้องไปเก็บนมเก็บอะไรใหม่อีก แล้วอ้อยพี่ฟ้าเป็น หมดแล้วมั้ง พี่ฟ้าไม่มีอ้อยเหลือแล้วอ่ะ ว้าย ซอมบี้ มันจะขึ้นมาไหมอ่ะ เหมือนจะขึ้นมานะคะ พี่ฟ้าอยากให้ขึ้นมานะ เอาจริงๆ เพราะว่า <laughs> มันอยู่ที่บ้านเรา เรามีบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่กลัวนะคะ อุ๊ย เอ้ย เอ้ย เข้าบ้านไม่ได้ พอมันมาแล้วเราก็เข้าบ้านอย่างนี้ จะว่าไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปเดินทางออกสำรวจหาอ้อยเยอะๆเพื่อมาทำเค้กหลายๆก้อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าพี่ฟ้าชอบทานมากๆ ตอนนี้ คราฟดาบดีไหม ดาบที่ทำมาจากเหล็กอะ มันน่าจะแข็งแรงกว่านี้นะคะ โอเค โอ้ มันหายไปแล้ว แต่ว่ามันไม่เห็นพี่ฟ้ามันก็เลย ไม่ขึ้นมา แต่ถ้าพี่ฟ้าออกไปมันต้องมาแน่ๆ เสี่ยงตายดีไหมคะ ว้าย นี่ไง ฮ่า <laughs> ว้าย สมน้ำหน้า ว้าย สมน้ำหน้า ว้าย สวัสดีค่ะ คุณซอมบี้ ขอโทษนะคะ คุณไม่มีทางเข้ามาบ้านดิฉันได้หรอกค่ะ บาย เย่ อยู่ข้างนอกไปเลย อยู่ไปเลยนะ เขาจะอยู่ข้างในบ้านเอง เพราะเขาก็กลัวตัวเองเหมือนกัน <laughs> โอเค เรียบร้อย อ้าว หายไปแล้วเหรอ แน่ใจนะว่าหายไปแล้ว ไม่ได้แอบอยู่แถวนี้นะคะ พี่ว่าจะได้ไป หาของมาทำเค้กต่อ พี่ฟ้ารู้สึกว่าอ้อยเราหมดแล้วนะ ใช่ไหม ว้าย ไฟลุก ไฟลุก อ้าย ทำไมอะ ทำไมอยู่ดีไฟไหม้เขาอะ เขาเผาลงโทษตัวเองเหรอ นี่ อ้าว แล้วอยู่ดีๆก็ตายไปเลยนะคะ นี่แหละ คนบาปพวกนี้แหละ เราก็เก็บเนื้อเขาไม่เป็นไร น้องบัวอยู่กันดีๆนะคะ เดี๋ยวมามีจะไปหา อ้อยมาทำเค้ก แล้วเราจะได้มาทานเค้กกันนะคะ น้องไก่อยู่ด้วยกันดีๆ ห้ามทะเลาะกันนะคะ โอเค เราไปสำรวจโลกกันเลย เดี๋ยว พี่ฟ้าไม่มีอาหารติดตัวเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรากินข้าวได้ไหมอะ อยากลองดู ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาดับหน้าแล้วกัน อย่างที่บอก สิ่งที่เราขาดคืออ้อยใช่ไหม มันน่าจะอยู่แถวริมแม่น้ำนะคะ เจออีกตัวแล้วว่ะ เขาจะไม่มาใช่เปล่า เราจะไปริมนี้แล้วกัน เอ้ย มาว่ะ <laughs> ไหนดูดีจะลงน้ำมาได้ไหม ไฟเผาอ่ะ มันมาได้จริงๆเหรอเนี่ย มันไม่ฟ้าก็จะรอตีอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ พยายามเนาะ อยู่เฉยๆไม่ได้นึกไง ไม่ละลานคนอื่นเนี่ย มันลำบากมากใช่ไหม ไม่รอแล้ว ตามทันก็ตามมานะ ตามฉันทันก็ตามมานะ อุ๊ย เจอแล้วนะแมงมุม ตายแล้วพี่จะสู้อะไรก่อนดีคะเนี่ย วิ่งวิ่ง โอ้โห What the fuck ใครบอกเขาว่าตอนกลางวันแมงมุมมันจะไม่ทำร้ายเขาไง โกหกเขาเหรอ น้องวัว โอ้โห ขอบคุณมากนะคะ เราต้องการพึ่งน้องวัวอยู่พอดีเลยตอนนี้ ดีนะคะเนี่ยพี่ฟ้าเอาเตาเผามาด้วย เมื่อกี้ขนลุกมาก ไม่ได้ปวดอึนะคะ กลัว เผากันสดๆตรงนี้เลยค่ะ โอเค โอ้ย เราพลาดฟักทองได้ยังไงกัน เดี๋ยวอย่าลืมเตือนพี่ฟ้านะค่ะ กลับเราจะกลับไปเอาฟักทอง เพราะว่าพี่ฟ้าเคยเห็นน่ะ มันเหมือนมีแสงออกมาจากฟักทองด้วย เผื่อเราจะไปตกแต่งบ้านของเรานะคะ ทานเลย เพิ่มพลังก่อน สงสัยเมื่อกี้มันเช้ามืดเกินเนาะ มันก็เลย เจออะไรพวกนี้ได้ อ้าว ดรอปทำไมล่ะจ๊ะ โอเค ตามล่าหาอ้อยกันต่อดีกว่า ตรงไหนมีอ่ะ โอ้ย ตก จะว่าไปพี่ฟ้าไม่เคยมาตรงนี้เลยอ่ะ เนาะ ตรงไหนมีเขาได้ โอ้โห ฐานเยอะมากเลย ต้องถือว่าเป็นการสำรวจโลกไปในตัวนะคะ ตรงไหนมีอ้อยมั่งจ้า น้องไก่ เอ้ย ไม่ใช่ไก่ นี่มันแกะ เรียกเสียชื่อสายพันธุ์เขาเลยนะคะ น้องแกะเห็นอ้อยแถวนี้ไหมคะ น้องวัว เห็นหรือเปล่า เอ้ย ดีใจจังเลย เจอหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านที่2แล้ว โอ้โห นี่มันอ้อยนำโชคของพี่ฟ้าหรือเปล่าคะเนี่ย เย้ โอ้ เป็นหมู่บ้านที่2แล้วที่พี่ฟ้าเจอโชคดีมากๆเลยนะคะ มีอะไรให้เล่นกันอีกเยอะเลย แล้วจะกลายมาเป็นหัวขโมยอีกหรือเปล่า ที่นี่จะมีอะไรล้ำค่ามาให้พี่ฟ้าขโมยอีกหรือเปล่าคะ โอ้สวัสดีค่ะ นี่คุณอย่าเดินหนีฉันสิ โอ้ลงไปข้างล่างกันเหรอ ไม่ลงนะ ฉันขอสำรวจก่อน อะไร ทำไมสะดุดเหรอ อ๋อ มันโดนหนาม โอ้ หนามก็มีพิษนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมาจากบ้าน บนเขาตรงนู้นนะคะ แล้วก็เดินมาหาอ้อยแล้วก็มาเจอบ้านคุณน่ะ อยู่กันกี่คนคะเนี่ย นี่จะไม่ตอบหน่อยเหรอคะ เห็นอ้อยแถวนี้บ้างหรือเปล่า <laughs> หยิ่งจังเลยคนหมู่บ้านนี้พี่ฟ้าคุยด้วยก็ไม่คุยเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า EP นี้เราจบ เขาเรียกว่าอะไร การผจญภัยหาอ้อยพี่ฟ้าไว้ที่หมู่บ้าน NPC นะคะ จะบอกว่าโชคดีมากๆเลยที่เรามาเจอ แล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเรามาสำรวจกัน ว่าในนี้เนี่ยจะมีอะไรพี่ฟ้าขโมยได้บ้าง แล้วพี่ฟ้าจะกลายเป็นหัวขโมยอีกครั้งหนึ่งจริงๆหรือเปล่า โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ